เอ้ยเฮ็ดคลิปด้วยนี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาหาเด็กๆกันนะคะ ทุกคน
ใบเตยนั่นเอาสอง
น้องนี้ชื่ออะไรคะ
พี่ดาเอาสองคัน
น้องอ้วนๆนี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อขี้ค่ะ
<laughs> ส่วนน้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อใบเตยค่ะ
น้องคนนี้น่ารักมาก คนนี้ก็น่ารักแต่ว่าอ้วนนะคะ ทุกคนดู ส่วนน้องคนนี้มี iPad นะคะ อู้ใหญ่มาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนอยากเห็นหน้าพี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆนะคะ จับกล้องแล้วก็ให้น้องๆนะอันนี้นะคะอ่ะแป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะนี่คือหน้าพี่นะคะโอ๊ยมานี่มานี่
พี่อยู่ป.3
พี่อยู่ป.3นะคะส่วนนี้อนุบาล3/5ค่ะ ส่วนน้องโอ้ยโอ้ยอยู่ดีๆส่วนน้องขี้นะคะ อยู่
ป.1
ป.1 ทับค่ะ
ป.1/4ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คือบรรยากาศตอนนี้มันแบบโอ้ my god โอเคมาทุกคนมายืนเรียงกันอยู่ตรงนี้
สวยมากเลยค่ะ
โอ้ยำบังกล้อง น้องขี้ค่ะ น้องขี้ น้องขี้ชื่ออะไรคะว้าวน้องขี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่ายาเนนพูนพูนค่ะ คิริวันลือใช่ค่ะ
ส่วนพี่นะคะ ชื่อว่ากนกวันชัยราช เต้นดิ
ครู
แอวรันปัดลั่นปัดลั่นปัด
ใบเตยเขาให้ญาตาหนังสือสองคัน
ช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะละแม่
สวัสดี บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย